Hello everyone วันนี้จะเป็นวันสบายๆของเราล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 า แล้วเราเดิน เดินเล่นดีกว่าเราไป เที่ยวดีกว่าทุกคน ลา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 โอ้ย ไม่มีขานะทุกคนมันไม่มีขามัน อันนี้บั๊ก นี่โคตรเนียนไม่มีขา อ้าวกดผิด อ้าวลุกอีก มันเข้าไป ที่ไหนก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ผมไปที่ไหนเนี่ย ต้องไปอันนี้ โอ้ยใครห้าอยู่ข้างๆผมวะ เราไปกันตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อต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 ื้อ โอ้ยใครมาวางรถไม่ดีอะ โอ้ย ทำอะไรอะ ขวางทางไหมเนี่ย ไปเบียวดีกว่า เจอจินอู มาลิจะโสดนะป๊อปอยู่เมื่อไรกี่ปีนะเอลฟี ตำรวจยิงตำรวจช่วยด้วย โดนตำรวจยิง ชาดามิวโดนตำรวจยิงแล้วหนี หนีแล้ว ไปแล้วหนีหนี ชาดามิวโดนตำรวจยิงชาดามิวโดนตำรวจยิง เมื่อกี้ตำรวจก็ตามมาเห็นปะ ช่วยด้วย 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 ชาดามิวโดนตำรวจ ยิง โดนตำรวจยิง ช่วยชาดามิวด้วยชาดามิวโดนตำรวจยิง เราต้องเนียนเราต้องแปลมเราต้องปลอมตัว เราไม่ปลอมตัวดีกว่าเรา จะเป็น ตำรวจอาจจะรู้จักตัวนี้แล้วตำรวจอาจจะไม่ชอบตัวนี้มันเลยไล่ยิงนึกว่าเป็นอเล็ก
C O
อาดิดาส
K
ติดอะไรวะ งั้น งั้น หนีตำรวจครับทุกคนนี่คือวิธีหนีตำรวจนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ๊ะทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ ทุกคนชาโดมิวลอยได้ น่ากลัว ตัวอะไร คือตัวอะไร
เข้าไปแล้วจะมีอะไรเปล่า
เมื่อกี้เราโดนตำรวจ ตบ ไหนเอ่ย เมื่อกี้เจอจินอู ตำรวจอยู่ไหนแล้วอะ ไหนคือตำรวจครับ จินอูหายไปแล้ว น่าอะไรอะ แมน ตู ผมเนียนไหม โคตรเนียน คนอื่นเขาจะหาว่าเราบ้าไหม
มันจะต้องเดินไปจนถึงนู่นเลย
ชาโดมิว
ผมเดินไม่ไหว เอาบอกตรง
น่ากลัวมาก
แค่ผ่านจุดตรงนั้น
นั่นไงตำรวจ นั่นไงตำรวจ เราเนียนมากเลยนะทุกคน นี่ เออมีจินโอ มีลูมิ อุ้ย มีจินโอ มีลูมิ มีลูมิอ้าวลูมิ ลูมิ มีจินโอ มีลูมิ อ้าวลูมิโดนตำรวจยิงสองคน
ขอแตกเป็นกล่องว่าง ซิมพี่หน่อย
โอ้ my god ครับทุกคนตอนนี้ก็อะไรคือ ทุกคนครับ ข่าวด่วนครับ เมื่อกี้มีมิล่านะครับ เดินผ่านออกไปนะครับ นี่ครับมิล่าครับมิล่านี่ครับมิล่านู่นลูมิอยู่นู่น นี่มิล่านี่ดูสถานการณ์คือ นี่จินอูนี่สามตัวนี่เอาไม่มีโซอี้โซอี้หายนะทุกคน ครับจินอูโดดมานะครับทุกคนอ้าวลูมิขี่ม้าลูมิเรียกม้ามาอ้าวเอาเอา เอาเข้าไปเอาเอาเฮ้ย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 ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรเนี่ย คนนี้ใครเนี่ย
เอาฉันก็คือลูกเรือไง
คนนี้ใครครับเนี่ยฮะใครครับ
ฉันลูกเรือ
คนนี้ใคร คนนี้ใคร คนนี้ใครครับ ผมไม่รู้จักครับคนนี้ใคร
ผมไซเลนเซา
ไม่เชื่อ
ฉันผลิตเธอมาเอง
อะผลิต
ใช่
มันบ้าหรือเปล่าเนี่ยตื่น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 
ตาย
ว้ายเผลอตกเอ้ยตำรวจ ตำรวจ อ๋อยัง เอ้ย เราไปยิงตำรวจกันดีกว่าเอ้ย ตำรวจ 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 เอาใส่เลนโซวิ่งหนีดิ ตำรวจอะไรค่ะ ตำรวจยิงบีท เอ้ยเดี๋ยว เออ เราก็เป็นบีทดีกว่าไซเลนโซทำไมเราไม่ฆ่ามัน
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไร
ขอเรียกมาจัดการก่อน
เรียกมามาจัดการอีกโอ้ยเป็นวอลคาร์ดใน ROV แล้ว
เฮ้ย
ไปเรียกอีเทอร์โนชูก้ามาดิ
ซี
เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ตำรวจขับรถชนชาโดมิว ช่วยด้วยตำรวจขับรถชนชาโดมิว
C I S C R K
นี่มันสะกดอะไรให้คนดูฟัง
เกือบกิโลเลยเหมือนกันนะเนี่ยทางเดินแบบเนี้ย
อ่ะเอาปืนไป
โอเค
เพราะเราต้องเดินกลับอีกไงเพื่อนๆผมเลยแบบไม่อยากเดินไปจนสุดอ่ะ ขาอ่อนจริงๆร่างกายอ่อนแรง
ไม่มีกระสุน แล้วยิงทำเพื่อ
มาละ ไปผมจัดการมัน
ดูไอเหลี่ยมมันขี่ ไอเหลี่ยมขี่ม้า ไอเหลี่ยมขี่ม้า
เฮ้ย
ทุกคนเห็นไหม นั่นคือไฟ อะไรก็ไม่รู้ ไปไหนดี
ไอชามิว
เล็กแดง
อะไร
ไม่ได้
เราเห็นไก่อยู่เนี่ย
แต่ก็ต้องทำให้เขาชินอะเนาะ
ไก่
ที่อาศัยอยู่ตอนเนี้ย
เห็นไหม
ไหนไหนไหนไซเลนซอไหนไก่
อยู่ข้างบนเห็นปะ
ลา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 ไหนวะ ไหนไหนไม่เห็นมีไก่เลย โอ้ยมั่วซั่ว
ไม่
ไก่อยู่ไหนไม่มี
มี
พอแล้ว
ไหน
ผมไม่ไปต่อแล้วนะ
เดี๋ยวคุยใกล้
แค่ตรงนี้พอ
ไหนวะตัว
500 เมตรแล้วนะนี่ตรงนี้ไกลแล้วนะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมันต้องเดินกลับ เอาเป็นว่าก็เป็นอีกหนึ่ง
ตัวนี้ตัวอะไรวะ
ในการ
มันเป็ด
เรียนรู้แล้วกันว่า
เป็ด
มีเส้นทางแบบนี้
เป็ด
มันคือเป็ด
มันไก่
มันคือเป็ด
เดินกลับ
ไก่ตรงไหนมันคือเป็ด
เราไปฆ่าเป็ดกันทุกคน
กันกลัว
ตืดตืดตืด
เราไปฆ่าเป็ดกันไหม
ไม่รู้
ความจุดดูดิ แต่เราได้มันไก่ชัด
ลม
ๆมันผมคิดว่า
เฮ้ยนี่มันขึ้นอะไรจินอูลูมิมิล่าอะไรนั่นไปหมดแล้วเหรอเนี่ยเอ้ยจินอู ทุกคนครับช่วยด้วยผมเจอจินอู <laughs> ยังไม่จบไม่สิ้น ดูจินอูเฮ้ยจินอูมาเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยเฮ้ยเราเป็น stalker ดีกว่าเราตามมันไปถือ sniper stalker ถือ sniper ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ sniper คือขี้เกียจเปลี่ยน ไปแล้ว นี่เราต้องไปรถนี้ รถเด็กน้อย ไป เราเป็นเด็กน้อยเฮ้ยนี่ไงมิล่า ชนมิล่าหนึ่งดอก
โย
เฮ้ยลุง ลุงทำอะไรลุง ลุง ลุงทำอะไร ลุงไซเลนซอ ลุงทำอะไร เอาเน็ตไม่ดี อ้าว อ้าว เน็ตไม่ดี เด็กน้อยเด็กเน็ตไม่ดี เด็กน้อยเน็ตค้าง มีล่านะครับ ขี่ม้าจมพื้นนะครับ ส่วนไอ้นี่ใครก็ไม่รู้ ส่วนไอ้นั่นใครก็ไม่รู้
ไม่ใช่
เว้
อายุมิ
ยเว้ย
สวยมาก
อ้าวไอ้ไซเลนซอมันไปไหนของมัน
คิดดูว่าตอนนี้
อยู่นี่
แล้วเราเพิ่งกินข้าวอิ่ม
ไหนวะ
เราก็อยากมา
อยู่นี่
ลุงขี่ม้า ลุงขี่ม้าอยู่ตรงนู้ นมันบัก ส่วนไอ้นั่นใครอะเปลี่ยนเสื้อ เมื่อกี้มันเปลี่ยนเสื้อไปเปลี่ยนเสื้อมา ส่วนไอ้นี่ ทุกคนตำรวจ เรายิงตำรวจเลยนะทุกคนเราเกลียดตำรวจ
ยิงเป้าหมาย ยิงเป้าหมาย อยากนี้ตลอดไป
ตายซะ
แกเจอ sniper ใน
จ้ะ รถใครวะ เมียวปู นี่ทุกคนดูนั่นสิ เขาทำอะไร ตำรวจขับรถชน บูม อะไรแวบๆอือหือคนไม่ที่ไหนก็ไม่รู้ขี่มาเฮ้ย ลูมี่เป็นตำรวจ ลูมี่เป็นตำรวจ
ดูดิ
ลูมี่เป็นตำรวจ ทุกคนลูมี่เป็นตำรวจเอ้ยอย่าบัง อ่ะเป็นตำรวจแต่เสกรถไอศครีมนี่แหละครับทุกคนเรามาดูลูมี่กัน อ้าว รถอะไรวะ ขโมยขับดิไซเลนโซ ไปโซรถ
มันขับไม่ได้
เราซ่อนรถไง ตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
เฮ้ยลง
เอ้าอีน้องชูกะอีน้องชูกะ
จะตายอีลูมี่ไปลูมี่เรา
เราฆ่าลูมีกัน
เยอะ
ตื้อดื้อตื้อ ไปฆ่าลูมีกัน เอ้าไอ้ลูมีไปไหนซ้อนซ้อนซ้อน
หนูไม่ยึดมือ
สภาพอีเดโรจุกะ สภาพ เต็มไหม
ไม่แต่ว่า
ไม่ รถใคร
พี่บอยบอก พี่บอย
ตอนนี้ คือแบบ อ่ะไอ้นี่ใครวะ โอ้ยโอ้ยลูมิขับรถชนคนอื่น นี่นะทุกคนลูมิค้างนะทุกคนโอ้ลูมิซิกมามาก หน้าลูมิซิกมามาก
อะไร
แกเอาตังค์มาเดี๋ยวนี้ นี่คือการปล้น เดี๋ยวดูหน้ามันดูหน้าดูหน้ามันดูหน้ามันดูหน้า
รถมันเน็ตหลุด เห็นไม่ดีจังค่ะ
ดูหน้ามัน
หน้าคนเหมือนเขี้ยว
โคตรน่ากลัวทุกคนรู้ไหม Eternal Sugar บินได้ เหมียว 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 เหมียว
ก็บอกครูเลยแล้วนะแม่ก็ไม่ต้อง
เหมียว เหมียว
บอกว่าคุณหญิง
เหมียว เหมียว เหมียวส่วนอันนี้ก็กำลังมองอยู่ว่ามันเราเป็นอะไร และไซเลนโซก็มาด้วยเหมียว เหมียว เหมียว เหมียว
เจ๋งมากมุกแบบ
เดี๋ยวเอาม้ามาทำเพื่อ